ต่อไปเฮาสิมาปรุงนะครับ เพราะว่าเคี่ยวเนื้อกับเครื่องผัดเข้ากันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาปรุงครับ ใส่น้ำตาล น้ำตาลนิดนึง สูตรการปรุงบ่ตายตัวนะครับ แล้วก็น้ำปลา อันนี้น้ำมันหอย น้ำมันหอยน้อยนึง พอได้มันหอม อันนี้ซอสแม็กกี้ลงไป ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ผงนัว แต่ว่าก็ใส่พอประมาณกะเอานะครับ บ่มีสูตรตายตัวนะครับ ใส่เครื่องหมดแล้วนะครับ เฮาก็สิมาคนเครื่องให้มันเข้ากัน คนเครื่องปรุงนะครับ ให้เข้ากันนะครับ เอาคน โอ้ย <coughs> ทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้มันเข้ากัน แล้วเฮาก็ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็สิใส่ใบกะเพราหรือใบยี่หร่า <coughs> มื้อนี้ได้ใบยี่หร่ามา มื้อนี้ใบยี่หร่านะครับ ความหอมแล้วก็มีความเผ็ดนะครับ นิดๆนะครับ ถือว่าสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าหั่นไว้ ใส่ไปเลย แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ให้ใบยี่หร่ามันยุบแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ ซิมให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บ แซ่บแล้ว โอ้ บัดนี้เฮาผัดกะเพราเรียบร้อย บัดนี้เฮาสิมาย่างคอหมู รอชมนะครับ